วิวัฒนาการในการจัดและส่งเสริมการศึกษาผู้ใหญ่ของไทยได้ก่อเกิดขึ้นเมื่อกว่า 8 ทศวรรษที่ผ่านมา โดยมีจุดเริ่มต้นจากรัฐบาลในขณะนั้น ตระหนักถึงความสำคัญของการรู้หนังสือของประชากร จึงได้มีการประกาศจัดตั้งกองการศึกษาผู้ใหญ่ขึ้นอย่างเป็นทางการในปีพุทธศักราช 2483 ในสังกัดกรมสามัญศึกษากระทรวงศึกษาธิการ รับผิดชอบงานการศึกษาผู้ใหญ่โดยตรง และได้ริเริ่มโครงการรณรงค์การรู้หนังสือทั่วประเทศ พร้อมกับประกาศใช้กฎหมายบังคับ ให้ประชาชนผู้ไม่รู้หนังสืออายุระหว่าง 20-45 ปี เสียค่าเล่าเรียนเป็นรายปี จนกว่าจะพิสูจน์ได้ว่าเป็นผู้รู้หนังสือ ซึ่งโครงการดังกล่าวประสบความสำเร็จพอสมควร แต่ต้องหยุดชะงักไปเนื่องจากสงครามโลกครั้งที่สอง ต่อมาได้มีการขยายโอกาสทางการศึกษาผู้ใหญ่อย่างกว้างขวางในช่วงปีพุทธศักราช 2513 ถึง 2523 รัฐบาลจึงได้ยกฐานะกองการศึกษาผู้ใหญ่ขึ้นเป็นกรมการศึกษานอกโรงเรียนในวันที่ 24 มีนาคม พุทธศักราช 2522 เพื่อทำหน้าที่จัดการศึกษานอกโรงเรียนให้แก่ประชาชนนอกระบบโดยเฉพาะผู้ด้อย พลาด และขาดโอกาสทางการศึกษา จัดตั้งศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนระดับภาค จังหวัด รวมถึงกรุงเทพมหานคร และศูนย์บริการการศึกษานอกโรงเรียนขึ้นในทุกเขตและอำเภอทั่วประเทศ เพื่อทำหน้าที่จัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน การฝึกอบรมทักษะอาชีพ และบริการด้านข่าวสารข้อมูล ให้แก่ประชาชนนอกระบบโรงเรียน ครอบคลุมทุกพื้นที่ของประเทศไทย ในปีพุทธศักราช 2546 ได้มีการปฏิรูประบบราชการ และมีการยุบรวมกรมต่างๆของกระทรวงศึกษาธิการ จากเดิม 14 กรม เหลือเพียง 5 สำนักงาน ทำให้กรมการศึกษานอกโรงเรียนถูกยุบรวมเป็นสำนักบริหารงานการศึกษานอกโรงเรียน สังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ต่อมาเพื่อให้เกิดความคล่องตัวในการทำงานมากยิ่งขึ้น พร้อมทั้งสามารถรองรับความต้องการของกลุ่มเป้าหมายที่หลากหลายในทุกพื้นที่ จึงได้มีการเสนอร่างพระราชบัญญัติใหม่ต่อรัฐสภา และต่อมาเมื่อวันที่ 4 มีนาคม พุทธศักราช 2551 พระราชบัญญัติส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย พุทธศักราช 2551 ได้มีผลบังคับใช้ จึงทำให้สำนักงานบริหารงานการศึกษานอกโรงเรียนถูกปรับเปลี่ยนเป็นสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย โดยมีชื่อย่อว่าสำนักงานกศน.เป็นหน่วยงานในสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ มีหน้าที่ดูแลรับผิดชอบเกี่ยวกับการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย และการเรียนรู้ตลอดชีวิตในประเทศไทย หลังจากนั้นสำนักงานกศน.ได้ผลักดันร่างพระราชบัญญัติฉบับใหม่ผ่านกระบวนการจัดทำกฎหมายที่เข้มข้นในทุกขั้นตอนและนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้เมื่อพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงลงพระปรมาภิไธยในพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้พุทธศักราช 2566 เมื่อวันที่ 18 มีนาคม พุทธศักราช 2566 ตีพิมพ์เผยแพร่ในราชกิจจานุเบกษาในวันถัดไปโดยให้มีผลบังคับใช้เมื่อผ่านพ้นไป 60 วันซึ่งตรงกับวันที่ 18 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 สาระสำคัญของพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ พุทธศักราช 2566 คือการยกเลิกพระราชบัญญัติส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย พุทธศักราช 2551 และยกฐานะสำนักงานกศน.เป็นกรมส่งเสริมการเรียนรู้ มีหน้าที่จัดส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ใน 3 รูปแบบคือการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ โดยคำนึงถึงความหลากหลายและความต้องการของผู้เรียน และเปิดโอกาสให้ประชาชนทุกเพศทุกวัย มีโอกาสเรียนรู้และเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ได้อย่างทั่วถึง เท่าเทียม และเป็นธรรม โดยไม่เลือกปฏิบัติ และจากการประชุมหารือของผู้บริหารระดับสูง รวมถึงคณะอนุกรรมการที่เกี่ยวข้อง ได้มีมติให้วันที่ 18 มีนาคม พุทธศักราช 2566 เป็นวันถือกำเนิดของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ กรมส่งเสริมการเรียนรู้จึงถือโอกาสนี้ประกาศให้วันที่ 18 มีนาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันสถาปนากรมส่งเสริมการเรียนรู้โดยยึดถือมงคลปฐมขององค์กรในวันที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้บริหาร ข้าราชการ บุคลากร นักศึกษา และประชาชนได้เทิดพระเกียรติและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณในการส่งเสริมการเรียนรู้ของคนไทยให้เกิดขึ้นอย่างเสมอภาค ควรค่าแก่การจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์สำคัญของการศึกษาชาติอย่างแท้จริง การทำงานในช่วงเปลี่ยนผ่านจากสำนักงานกศน.สู่กรมส่งเสริมการเรียนรู้หรือสกร. Department of Learning Encouragement หรือ DOLE ถือเป็นห้วงเวลาสำคัญที่จำเป็นต้องมีการสื่อสารแบบ 360 องศา เพื่อสร้างการรับรู้ที่มีประสิทธิภาพให้เกิดขึ้นทั้งภายในและภายนอกองค์กร ฉายภาพทิศทางการก้าวเดินตามบทบาทภารกิจที่ชัดเจนแก่ผู้บริหาร ครู บุคลากรทุกระดับ ซึ่งเป็นฟันเฟืองสำคัญที่จะเชื่อมโยงไปสู่ผู้รับบริการอย่างมีคุณภาพ ส่งต่อข้อมูลข่าวสารจากการสื่อสารนั้นๆ เพื่อสร้างคุณค่าและความเชื่อมั่นในภารกิจของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ให้เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาคนไทยทุกเพศ ทุกวัย ในยุคพลวัตแห่งการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับความต้องการของยุคสมัย วิถีชีวิต และสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป ยุคทองของการตั้งรับปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลง การยอมรับการเปลี่ยนแปลงจึงหมายถึงโอกาสในการพัฒนา ซึ่งทั้งหมดนี้คือภารกิจที่ยิ่งใหญ่ของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ และวันนี้ผู้บริหาร ข้าราชการ ครู และบุคลากรทุกระดับทุกประเภทของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ พร้อมแล้วที่จะจับมือเดินหน้าร่วมทาง สร้างสรรค์สังคมแห่งการเรียนรู้ที่ตอบโจทย์วิถีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นอย่างทั่วถึงครอบคลุมและมีคุณภาพ